ช.เกตุวีณาครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมก็นานแล้วครับ
อ๋อ
ก็มาเร่งเอา15 วัน
อ๋อแล้วเรามาแทน
ครับ มาแทน
ซุปเปอร์เล็ก
ครับ
แล้วเรารู้ตัวกี่วันอันนี้
ก็ตอนแรกมีรายการวันที่ 14 แล้วครับแต่ว่าคู่ชกเขาถอนครับ
อ่า อืม
ก็เลยมาต่อยรายการนี้แทนครับ
อ๋อมาต่อยนี้แทนแต่อย่างอันนี้เรารู้ตัวกี่วันอ่ะเขาบอกก่อนกี่วัน
ครับ ก็เกือบ2 อาทิตย์ครับ
อ๋อบอก2 อาทิตย์
เกือบ2 อาทิตย์ครับ
ก็ยังดีนะได้นานหน่อย
ก็นานเลยครับ
แล้ววันนี้เรามาเจอกับ ฉลามขาวเคยเจอไหม
จะทำเขาครับ ไม่ครับ
อ๋อยังไม่เคยเจอกันด้วยเป็นไฟต์แรกด้วย
ครับผม
แล้วของเราตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับ
25ครับ
เราสูงประมาณเท่าไหร่เนี่ย
162
น้ำหนักปล่อยมาประมาณกี่กิโลครับ
หนักปล่อยก็ประมาณ57 57ครับ
เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
ก็ น่าแล้วแต่ไฟครับ
ก็แล้วแต่ว่าดูอาวุธของคู่ต่อสู้
ครับผม
แล้วอย่างวันเราได้ศึกษาเกมการต่อยของฉลามขาวมาไหม
ครับผม
เขาเป็นมวยสไตล์อะไรรู้ป่ะ
ก็ฝีมือครับ
แล้ววันนี้เราวางเกมวางแผนไง
ก็น่าจะเดิน เพราะว่า ตัวเล็กกว่า
แต่ต่อยกลางวันเนาะเคยต่อยไหม
ครับ กลางวันเหรอครับ
อืม
ก็บ่อยครับ
อ๋อก็ไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหา
แล้วเราเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
ศรีสะเกษครับ
งั้นฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ครับผม ฝากแฟนคลับหนุ่มสุรินทร์ช่วยเชียร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
เต็มที่แน่นอนนะไฟต์สุดท้ายนี่เราต่อยไว้ให้ใคร
ครับผม ฉลามดำศูนย์กีฬา อะไรนี่แหละครับจำไม่ได้
อืม เรียกว่าต่อยไฟต์นั้นแล้วหยุดยาวเลยใช่ไหม
ครับผมหยุดยาว
หยุดไปทั้งหมดกี่เดือนเนี่ยของเรา5 เดือน
5-6 เดือนได้มั้ง
โอเคขอบคุณมากครับน้องชายครับผม